ก็พอหนูได้แชมป์แล้วก็เห็นว่ามันมีคนให้กำลังใจให้ แสดงความยินดีมาก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบว่าคอยเชียร์คอยสนับสนุนนะคะ รู้จักหนูมาก่อนก็มีแต่ว่า
โปรพราว CHANETTEE WANNASAEN เผยความลับก่อนแชมป์ LPGA
ก็พอหนูได้แชมป์แล้วก็ เห็นว่ามีคนให้กำลังใจให้
เกือบไม่ได้มาแข่งที่นี่เปิดโปรแกรมลุยกอล์ฟรายการต่อไป
แสดงความยินดีมาก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบว่าคอยเชียร์คอยสนับสนุนนะคะ
ครับได้แชมป์คราวนี้แล้วต้องมีการพัฒนาต่อไป
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โปรพราว CHANETTEE WANNASAEN ครับนักกอล์ฟสาววัย 19 ปีจากเชียงใหม่ ยอมรับเพราะไม่เคยท้อทำให้ตัวเองมีวันนี้ หลังคว้าแชมป์กอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการแรกสำเร็จ จากการแข่งขันรายการพอร์ตแลนด์คลาสสิกที่สนามโคลัมเบีย เอจวอเตอร์คันทรีคลับ พาร์ 72 ครับที่พอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกา รายการนี้ชิงเงินรางวัลรวมถึง 49.5 ล้านบาทนะครับแข่งระหว่างวันที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา โปรพราวนะครับทำสกอร์รวม 26 อันเดอร์พาร์นะครับ ก็เป็นสกอร์ต่ำที่สุดของสนามแห่งนี้ด้วยนะครับ รับเงินรางวัลครับพร้อมกับแชมป์เนี่ย 225,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7,400,000 บาทนะครับ
ที่น่าจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า มันเรียกความมั่นใจคืนมาค่อนข้างเยอะ
รอบสุดท้ายเนี่ยโปรพราว ทำได้ 9 อันเดอร์พาร์นะครับสกอร์รวม 26อันเดอร์พาร์
ด้วยความที่แบบว่า ก่อนหน้านี้มัน
โปรพราว CHANETTEE WANNASAEN
ไม่ค่อย รู้ต้องทำอะไรบ้าง
เป็นรุกกี้สาวจากเชียงใหม่นะครับเป็นนักกอล์ฟสาวไทยคนที่
ด้วยความที่ว่ามันไม่ผ่านเลย
7 ครับที่คว้าแชมป์
ทั้งแมตช์ มันก็เลยเหมือนกับว่าเราแบบ
รายการกอล์ฟ LPGA ทัวร์ได้ครับต่อจาก
ต้องกลับไปคิวต่อหรือเปล่าหรือว่าเราต้องมาเล่นขันเพื่
โปรโมโมริยาจุฑานุการนะครับ โปรเมเอเรียจุฑานุการ
อลองดูว่าเราจะแบบ
โปรแพตตี้ครับประพังกรทวัฒนกิจ
เข้า top 35 หรือเปล่ามาเล่น stage
โปรจีนอัธยาธิติกุล โปรเมียวปาจารีอนันต์ฤการนะครับแล้วก็โปรจัสมินสุวรรณปุระนะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของโปรพราว CHANETTEE มาฝากกันนะครับว่าเธอรู้สึกยังไงบ้างหลังจากคว้าแชมป์รายการแรกได้นะครับแล้วก็เปิดเผยความลับด้วยนะครับก่อนจะคว้าแชมป์รายการนี้ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ครับพาวได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับพี่ชื่อปุ๊จาก C Sport นะครับเป็นเพจ
ค่ะ
เมื่อเช้าออกสตาร์ทดีมากเลย แล้วเก้าหลุมหลังเนี่ยรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ เออ ตื่นเต้นมากกว่าค่ะไม
อืม่
ถึงขั้นว่าแบบเครียดหรือว่ากดดันอะเป็นอารมณ์แบบว่า ตื่นเต้นซะมากกว่าค่ะ
ครับ อือฮึอืมก่อนหน้าที่จะคว้าแชมป์ครั้งนี้น้องพราว ไม่ผ่านตัดตัว8รายการ
ค่ะ
ระหว่าง แล้วก่อนจะถึงรายการเนี้ยก่อนจะถึงรายการเนี้ยเราเครียดเรื่องนี้บ้างไหม
ประมาณ 8-9 แล้วกัน เครียดค่ะ เครียดเพราะว่าจริงๆ status หนูคือ เล่นหนูเล่นแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนว่าตั้งแต่แมตช์
อืม
หนูจำไม่ผิดตั้งแต่แมตช์ Northern Ireland นะคะหนูเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้มีโอกาสได้เล่นนะคะแต่ว่า
ครับ
ก็เลย plan ว่าจะไปเล่นที่ Epson แต่ว่า พอดีว่าอาทิตย์เนี่ยค่ะเป็นอาทิตย์ว่างก็เลยมาคิว Monday ค่ะก็แล้วพอมันได้พอได้
ครับ อืม
Monday คิวก็เลยได้เล่นแบบนี้ค่ะ
ช่
อืมอืม
วงไหนที่มีความรู้สึกมั่นใจ
แบบนี้นะคะ
ใช่ วันเนี้ย
จริงๆจริงๆรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้ไปเล่น Epson แล้วตีค่อนข้างดีค่ะมันเหมือนแบบว่า ไปแบบเรียกความมั่นใจคืนมาค่ะ ก็เลยพอมาแบบนี้มันก็เป็นอารมณ์เหมือนว่าคือมั่นใจว่าตัวเองตีดีตีดีแน่นอนคือรู้สึกว่าตัวเองต้องตีดีขึ้นแน่นอนจากแบบ8-9แมตช์ที่ผ่านมาแต่ว่า ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคิดว่าจะได้แชมป์หรือว่าอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ มันต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม
มีอะไรที่จะคุยให้กับคนไทย ในการได้แชมป์คราวนี้ครับ
เออ ค่ะก็ต้องขอบคุณนะ ที่เชียร์แบบว่าติดตามผลงานหนูค่ะก็มันก็จะมีบางคนที่แบบไม่ได้รู้จักหนูมาก่อนก็มีแต่ว่า ก็พอหนูได้แชมป์แล้วก็เห็นว่ามันมีคนให้กำลังใจให้ แสดงความยินดีมาก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบว่าคอยเชียร์คอยสนับสนุนนะคะ
ครับ
อืม
ได้แชมป์คราวนี้แล้วต้องมีการพัฒนาต่อไปคิดว่าจะต้องทำไงต่อ
จริงๆพอได้แชมป์ครั้งนี้พาวแค่รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า เหมือนมันเรียกความมั่นใจคืนมาค่อนข้างเยอะค่ะด้วยความที่แบบว่าก่อนหน้านี้มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยรู้ต้องทำอะไรบ้างอะด้วยความที่ว่ามันไม่ผ่านเลย9แมตช์ มันก็เลยเหมือนกับว่าเราแบบ ต้องกลับไปคิวต่อหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไปเล่น Epson เพื่อลองดูว่าเราจะแบบ เข้า top 35หรือเปล่ามาเล่น stage 3เลยโดยที่ไม่ต้องมา stage 2หรือว่าเราจะแบบ top 10 ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบว่า มันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ว่าทีเนี้ย พอมันได้แชมป์มาเนี้ยมันเหมือนเอาแบบ ไอ้เรื่องปัญหาพวกนี้ค่ะออกไปก็เลยเหมือนแบบว่า สบายใจขึ้นเยอะแล้วพาวก็แค่รู้สึกว่ามัน ทำให้การเล่นกอล์ฟพาวของต่อไปอ่ะ คิดว่าพาวน่าจะแบบไม่ได้เครียดมากเท่าตอนแรกละคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์แบบ สนุกไปแล้วกับมันมากกว่าใช่ใช่อารมณ์โล่ง
โล่ง
ยกภูเขาออกจากอกไปแล้ว
ใช่
<laughs>
เป็นกำลัง
คิดว่าน้องพราวต้อง มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงอีกไหมครับ ช็อตบางช็อตหรือว่าลูกบางลูกที่เรายังทำได้ไม่ค่อยดี
ถ้าโดยรวมเลยค่ะตั้งแต่ฤดูกาลที่เล่นมาพาวชอบเสีย มันเสียไม่ค่อยเหมือนกันแต่ละแมตช์ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่อะ
อืม
คือถ้าเทียบกับ ที่หนูสามารถเวลาหนูเล่นได้ดีขึ้นน่ะมันจะอยู่ที่ว่า
ครับ
หนูอะตีอยู่แฟร์เวย์มากขึ้น
อ๋อ
<chuckles> ปกติพอไม่อยู่แฟร์เวย์แล้วมันก็จะไม่ค่อย on <chuckles> แต่พออยู่แฟร์เวย์แล้วมันเหมือนแบบว่ามันก็
อืม
on เยอะขึ้น แล้วแต่ว่าแมตช์นี้ด้วยความที่เหมือนแบบว่า มันค่อนข้างเข้าทางอะกรีนมันค่อนข้างตกหยุดแล้วทีนี้มันแบบเหมือนหนูตีเข้าธงได้เลย
อืม
ค่อนข้างสบายใจค่ะแต่ว่าสนามก่อนหน้านั้นมันค่อนข้างที่จะแบบแข็งคือแต่ละสนามมันไม่ค่อยเหมือนกันนะคะมันก็ต้องเหมือนต้องแบบ คือเวลาพาวเสียมันเลยเสียไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าที่อยากพัฒนาเลยน่าจะเป็นลูกสั้นอยากให้มันดีกว่านี้อีกคือมันไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้แย่มันอยู่กลางๆดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็อยากให้มันแบบว่า เสถียรกว่านี้หน่อย
อ๋อคือหมายถึงว่าอยากให้พัฒนามากขึ้นทุกด้าน
ใช่ค่ะก็อารมณ์แบบนั้นใช่
ตอนนี้กำลังดูรีรันอยู่นะเนี่ย Golf Channel มาหลุม18แล้ว เมื่อเช้าก็ตื่นเช้ามาทีหนึ่ง รู้สึกว่าวันนี้ที่น้องพราวเล่นเนี่ย ตั้งแต่ดูถ่ายทอดสดมาเนี่ยรู้สึกว่าฟอร์มเรา มันเหมือนกับตอนที่เราเล่นอยู่ที่เมืองไทยเลยมันเป็นอย่างนั้นไหม
มันเป็นแบบนั้นไหมพาวว่าพาวแมตช์นี้พาวเล่นดีกว่าเล่นที่ไทยอีกค่ะ
อืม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 
มั่นใจเนาะ
ด้วยความที่แบบว่าตอนเล่นที่ไทยอ่ะเพราะว่าหนูเล่น4 วันใช่ไหมคะมันจะมีอารมณ์เหมือนกับว่า
ครับ
จะมีอารมณ์เหมือนกับว่าหนูอ่ะ ตีตีดีแบบตีดีเลยอย่างเงี้ยพุ่งไป2 วันแล้วก็จะมีวันที่กลางๆวันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะเป็นวันที่จะเสียหรือกลางๆอีกวันหนึ่งแต่ว่าที่นี่อ่ะหนูกลับตีได้แบบ สกอร์ดีขึ้นทุกๆวันเลย
อืม
ใช่ดีขึ้นทุกๆวันแบบดีขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะแบบแต่ว่ามันหนูว่ามันดีกว่าไทยด้วยซ้ำ
อืม ครับ <laughs> แล้ววันนี้จะไปฉลองที่ไหนกินอะไร
ตอนนี้หลับก่อนนะ <chuckles>
<laughs>
ตอนนี้ต้องนอนก่อน
อ๋อ อ๋อไม่นึกถึงเรื่องอาหารการกินเลยนะ
อาทิตย์หน้าเอาไว้ก่อนตอนนี้ไว้ก่อน
<laughs> เออแล้วรายการต่อไปอะไรครับ
โคเกอร์ค่ะที่ซินซินเนติค่ะที่ซินซินเนติค่ะอาทิตย์หน้าใช่อาทิตย์หน้า
อืม ชินรายการอะไรอ่ะ
รายการ โคเกอร์ชื่อเต็มมันโคเกอร์ควีนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ แล้วมันจะเป็นความกดดันไหมเพราะว่าครั้งนี้เราได้แชมป์
หนูว่าไม่นะคะ เพราะว่าหนูก็แค่รู้สึกว่า มันก็เป็นกอล์ฟ <chuckles> คือเวลามันมีคนชนะมา มันก็มีคนตกรอบต่อ มันก็ปกติ <chuckles> หนูว่า เพราะว่าอันนี้ต่อให้หนูตีไม่ได้ดีเท่าแมตช์นี้ หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันแย่อะ แต่ก็แค่อยากให้รู้สึกว่าตีแล้วมันแบบ
อืม
อย่างแมตช์เนี่ย <chuckles> คือรู้สึกว่าแบบสบายๆไปเรื่อยๆ คือเวลามันผิดก็ยังแบบโอเครับได้ค่ะ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นอารมณ์เหมือนว่าพอมันผิดปุ๊บมันแบบ ไม่ได้ มันต้องคืนเลย มันต้องแบบ มันลำบาก มันดูลำบากอะ <chuckles>
โอเคครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ